ว่าโควิด -19 เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไปเรื่อยๆ นะครับและจะเริ่มดีขึ้นจริงจังเนี่ยตั้งแต่ เลือกตั้งประธานาธิบดีเสร็จนะฮะจากนั้นก็เริ่มดีขึ้นเมื่อมีประธานาธิบดีคนใหม่สถานการณ์ของโลกจะเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งในประเทศไทยล่ะ ในประเทศไทยสภาวะเศรษฐกิจจะดีขึ้นก็ในช่วงเดือนพฤศจิกายน นะครับและผมเรียนย้ำก่อนหน้านี้นะครับว่าภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียง ตอนนี้คงเห็นชัดฮะว่าในประเทศจีนกำลังเกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้นในประเทศไทยกำลังเผชิญกับนะครับการเสียชีวิตของพี่ตัวศรัณยูนะครับนักร้องนักแสดงแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย นะครับแล้วก็ในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทั่วโลกนะครับมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นฮะที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศจำได้ไหมครับผมเคยเรียนย้ำหุ้นส่วนในเชิงสถิติว่าภัยธรรมชาตินะครับภัยการเมือง การบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียง นะครับจะเกิดขึ้นหลังวันที่ 6 มิถุนายนก็ย้ำทุกคลิปเลยนะครับทุกอย่างก็เริ่มเกิดขึ้นในจีนในสหรัฐอเมริกายอดคนป่วยมากเพิ่มสูงขึ้น ในขณะที่พี่ตัวศรัณยูฮะ ซึ่งเป็นดารานักแสดงก็นักร้อง นะครับแล้วก็เป็นแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็จู่ๆก็เสียชีวิตด้วย โรคมะเร็งตับ นะครับก็ต้องแสดงความเสียใจครับครอบครัวของพี่ตัวด้วยนะครับ ในดูในเชิงปรากฏการณ์ปรากฏการณ์ทั่วโลกกำลังเกิดอะไรขึ้นโควิด -19 กำลังพุ่งทะยานอย่างต่อเนื่องทะลุกว่านะครับ 7.4 ล้านคนเข้าไปแล้ว นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ฮะเกิดเหตุระทึกบ้านพังจีนอ่วม น้ำท่วมหนักฮะกุ้ยหลินก็ไม่รอดจมน้ำ นะครับสำนักข่าวเว็บไซต์ Fox News แล้วก็อัลจาซีรารายงานว่าประชากรจีนประมาณ 2.2 ล้านคนนะทางภาคใต้และภาคกลางของประเทศ นะครับเผชิญกับอุทกภัยรุนแรงหลังจากเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะครับจนต้องอพยพคนจากบ้านเรือนที่ถูกท่วมสูงขึ้นนะครับมา ไป พำนักยัง ศูนย์ ฉุกพักพิงฉุกเฉินเพื่อความปลอดภัยในขณะที่ประชาชนกว่า 2.6 ล้านคนได้รับผลกระทบ ทั้งเขตปกครองเองหวา ซี่จ้วนนะครับ หูหนานกวางตุ้งแล้วก็หลายมณฑลทางภาคใต้ของประเทศจีน <coughs> ย้ำแล้วนะฮะว่ามันจะเกิดภัยธรรมชาติตอนนี้ก็คงเห็นชัดนะ ภัยธรรมชาติเพิ่มสูงขึ้น นะครับในขณะที่นโยบายเล่นงานจีนของทรัมป์เจอทางตันเมื่อยุโรปไม่ยอมเข้าร่วมด้วย นะครับ แผนอุบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตระเตรียมเอาไว้โจมตีจีนเป็นประเด็นสำคัญอันเป็นที่พึ่งพิงนะฮะพังครืนลงไป นะครับช่วงเดือนพฤษภาคมนะฮะ ต่อกับเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับเมื่อภายในสหรัฐเองนะครับกรณีการเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์ก่อให้เกิดกระแสการโจมตีมโหฬารประท้วงการต่อต้านคนผิวสีนะครับการที่ตำรวจใช้ความรุนแรงต่อ คน กลุ่มน้อยขณะที่ระหว่างนั้นยุโรปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเยอรมนีก็แสดงตัวเพื่อเปิดเผยนะครับชัดเจนว่าไม่เอาด้วยกับนโยบายของทรัมป์ทรัมป์อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากฮะ แล้วก็ตอนนี้คะแนนนิยมของทรัมป์กำลังร่วงอย่างต่อเนื่อง กลุ่มที่รับการสนับสนุน เต็มที่ก็คือโจไบเดนนะตอนนี้กลับมีคะแนนนิยมเพิ่มสูงขึ้นทรัมป์อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากนะครับและเกมนี้นะครับทรัมป์ถูกโจมตีเรื่องความล้มเหลวในการแก้ไขปัญหาโควิด -19 ยุทธศาสตร์ของทรัมป์กำลังสร้างปัญหาให้กับทรัมป์เองโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อน แต่ทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็น Republican หรือ Democrat ก็ยังคงยึดหลักชาตินิยมโดยมีเป้าหมายเพื่อการเลือกตั้งประธานาธิบดี รายงานล่าสุดก็ปรากฏว่ามีการไปยิงตำรวจเสียชีวิตนะครับในโรงพักต่อมาคนที่ยิงเสียชีวิตก็โดนตำรวจ ยิงตำรวจได้รับบาดเจ็บนะครับคาโรงพักเลยแล้วก็ปรากฏว่า มีการ คนที่ยิงออกมานะครับจากโรงพักก็โดนจ่อยิงที่หัวจนกระทั่งเสียชีวิต นะครับเรื่องนี้กำลังบานปลายมีการทำลายอนุสาวรีย์ นะครับฝ่ายเหนือฝ่ายใต้ในสหรัฐอเมริกามีการเหยียบย่ำกำลังเป็นประเด็นสำคัญลุกฮือฮะกำลังเกิดสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นจากประเด็นของจอร์จฟลอยด์ผมเคยเรียนย้ำหลายครั้งนะฮะว่าเหตุการณ์ในสหรัฐอเมริกาไม่ใช่ เป็นเพียงปรากฏการณ์เรื่องของเหยียดสีผิวนะครับที่อ้างเรื่องของจอร์จฟลอยด์เท่านั้นแต่ประเด็นทั้งหมดเป็นเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดยมีหลักเรียกว่าชาตินิยมเป็นสำคัญ นะครับโสมแดงก็ขู่สหรัฐอเมริการะวังป่วนการเลือกตั้ง ถ้าไม่หยุดก้าวก่ายความสัมพันธ์ของสองเกาหลี นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าเกาหลีเหนือออกมา เตือนนะครับว่าสหรัฐอเมริกาไม่มีสิทธิแสดงความคิดเห็นในเรื่องกิจการภายในของระหว่างทั้งสองประเทศพร้อมวอชิงตันหุบปากหากต้องการให้ศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีปลายปีนี้เป็นไปอย่างราบรื่น นะครับถ้อยแถลงนี้มีขึ้นหลังจากที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานะครับออกมาแสดงความผิดหวังเกี่ยวกับเปียงยางตัดสายด่วน นะครับกับเกาหลีใต้ถ้าสหรัฐอเมริกายื่นจมูกเข้ามาสอดเรื่องของคนอื่นแทนที่จะ ไม่ใส่ใจกิจการภายในของตนเองในเวลาที่สถานการณ์การเมืองของสหรัฐอเมริกากำลังสับสนวุ่นวายพวกเขาอาจจะเผชิญกับสิ่งที่ไม่ปรารถนาที่ยากจะจัดการได้นะครับผู้อำนวยการฝ่ายกิจการ สหรัฐอเมริกาของกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีเหนือระบุในถ้อยแถลงนะครับเผยผ่านสำนักข่าว KCNA ซึ่งเป็นสำนักข่าวของเกาหลีเหนือก็ตอบโต้กันไปมาเพราะสหรัฐอเมริกาเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่นในหลายประเทศ จนทำให้ก่อเกิดสงครามรัสเซียก็ประณามการกระทำดังกล่าวของสหรัฐอเมริกาว่ากำลังได้รับบทเรียนอันแสบเผ็ดนะครับจากการกระทำของสหรัฐเองคราวนี้โดนเองนะฮะลำบากเองในขณะที่เฟดยังคงอัตราดอกเบี้ย ระดับศูนย์จนกว่าตัวเลขนะจะฟื้นตัวคาดเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาปีนี้อ่วมหนักหดตัวถึง 6.5% นะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่าสภาวะเศรษฐกิจ ยังคงโซเซนะครับกังวลการแพร่ระบาดโควิด -19 ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟดยืนยันว่ายังคงจะ คงอัตราดอกเบี้ยนะครับระดับ 0% ไปจนกว่าเศรษฐกิจ จะอยู่บนเส้นทางของการฟื้นตัวนะครับซึ่งยากในสหรัฐอเมริกาในระหว่างนี้ยากแต่สภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาจะเป็นอย่างไรนั่นหมายความว่าหลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาหลังวันที่ 3 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2563 สถานการณ์จึงจะเริ่มดีขึ้น ตามลำดับสถานการณ์ที่เริ่มดีขึ้นตามลำดับในสถานการณ์ตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าปัญหาในที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกามีเป้าหมายเรื่องของการเลือกตั้ง นะครับเป็นสำคัญถึงแม้ว่าเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกามีการลดอัตราดอกเบี้ย แต่การลดอัตราดอกเบี้ยนั้นจะไม่ทำให้สภาวะเศรษฐกิจดีขึ้นเพราะสหรัฐทำสงครามทั้งปัจจัยภายนอกและทำสงครามทั้งปัจจัยภายในโควิดนะก็ลามปามระบาดไปทั่ว Amazon นะครับก็งดให้บริการเทคโนโลยีนะครับจับใบหน้าแก่ตำรวจสหรัฐอเมริกาเป็นเวลา1ปีนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า Amazon.com นะฮะ Inc. นะครับ ประกาศงดให้บริการเทคโนโลยีตรวจจับใบหน้านะครับแก่ตำรวจสหรัฐอเมริกาเป็นเวลา1ปีหลังจากเกิดเหตุประท้วงใช้ความรุนแรง นะครับอ้างเรื่องสิทธิเสรีภาพอ้างเรื่องประชาธิปไตยตอนนี้ก็คงเห็นชัดเจนฮะ Amazon นั้นอยู่ข้าง เดโมแครตและก็อยู่ข้างผู้ชุมนุมเป็นสำคัญ สเปนนะปรับเจ้าชายเบลเยียม 3.7 แสนละเมิดโทษกักโรคโควิด -19 นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานสเปนสั่งปรับเจ้าชายโจ อาคิมนะครับจำนวน 10,000 กับ 400 ยูโรหรือราว 370,000 บาทฐานละเมิดนะครับกฎระเบียบกักกันโรคหลังจากพระองค์มีผลตรวจไวรัสโควิด -19 นะครับแล้วออกมาเป็นบวกระหว่างเสด็จเยือนประเทศนี้และเข้าร่วมงานปาร์ตี้คอร์โดบาเมื่อเดือนที่แล้วเจ้าชายก็มีพระชนมพรรษา 28 พรรษานะครับ เป็นพระราชนัดดาของ พระราชาธิบดีฟิลิปแห่งเบลเยียมนะครับทรงเสด็จไปยังแคว้นอันดาลูเซียนะครับ24 พฤษภาคมเพื่อฝึกงาน พระราชกรณียกิจจากนั้นพระองค์เข้าร่วมปาร์ตี้ แห่งหนึ่งที่เมืองกอนโดบาทางตอนใต้ของประเทศสเปนนะครับในวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าในปาร์ตี้นั้นก็มีการติดเชื้อโควิด -19 นะก็รัฐบาลของสเปนก็มีการ ดำเนินคดีตามกฎหมาย สภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ฮะราคาน้ำมันก็ปิดบวกนะครับก็เพิ่มสูงขึ้นมีคนถามเสมอทำไมราคาน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นตลาดโลกมันดีดขึ้น นะเขาเพิ่มกำลังการผลิตไอ้ลดกำลังการผลิตนะฮะราคาน้ำมันก็เพิ่มสูงขึ้นดาวโจนส์ปิดที่280 จุดเฟดคาดนะสภาวะเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาจะหดตัวแรงแต่ เนสเด็กปิดเหนือหมื่นจุดเป็นครั้งแรกนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์กับ Market Watch นะครับรายงานว่าราคาน้ำมันขยับขึ้นหลังดอลลาร์อ่อนค่าจากถ้อยแถลงของเฟด ที่มีแผนคงอัตราดอกเบี้ยระดับใกล้ 0% ไปตลอดทั้งปี 2020 ปัจจัยนี้ฉุดให้วอลสตรีทปิดผสมผสานโดยดาวโจนส์นะครับร่วงอยู่ที่ 280 จุดโดยรวมราคาน้ำมันก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้นสำหรับราคาตลาดโลก ในขณะที่บราซิลก็ทำการคลายล็อกดาวน์นะครับสวนทางการตายโควิด -19 ที่ยังคงพุ่งสูงขึ้น นะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าราคานะครับร้านค้าในนครเซาเปาโลในบราซิลได้เปิดให้บริการอีกครั้งหลังจากมีการปิดนะครับเพราะมาตรการล็อกดาวน์เพื่อหวังการระงับการแพร่ระบาดโควิด -19 นาน 2 เดือน ทำให้ประชาชนจับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมากโดยร้านค้านะครับได้บังคับให้ลูกค้าสวมหน้ากากอนามัยพร้อม จำกัดผู้มาให้บริการ ซึ่งการผ่อนปลนล็อกดาวน์ครั้งนี้สวนทางกับมาตรการการแพร่ระบาดที่กำลังพุ่งสูงขึ้น รัฐเซาเปาโลถือเป็นพื้นที่การแพร่ระบาดโควิด -19 มากที่สุดในบราซิลนะครับมียอดผู้ติดเชื้อแล้วกว่าจำนวน 9,000 รายทำให้ประชาชนบางส่วนมองว่ามาตรการผ่อนปลนล็อกดาวน์เร็วเกินไปเนื่องจากจำนวนผู้เสียชีวิตยังคงสูงขึ้นต่อไปเรื่อยๆขณะที่มีการระบุว่าสถานการณ์โรคระบาดเลวร้ายนะครับลงหลังจากที่มีการบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์อีกครั้งในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาบราซิลมีผู้เสียชีวิตโควิด -19 นะครับ เพิ่มขึ้น 340 รายทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตในประเทศทะลุถึง 39,000 ศพ มีผู้ป่วยกว่า 775,000 รายรัฐบาลเปิดเพราะอะไรเพราะว่าเขาเกรงเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจจะส่งผลทำให้มีคน ที่ได้รับความเดือดร้อนทุกข์ร้อนจากปรากฏการณ์นี้มากขึ้นจึงผ่อนปลนล็อกดาวน์แล้วก็โดนต่อต้านจากประชาชน ในขณะที่จีนนะครับช็อกเปิดโรงเรียนหลังโควิดเด็กเครียด ยอดฆ่าตัวตายนั้นพุ่งสูงขึ้นนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า อ้างอิงการเปิดเผยของนายหลีเกาหัว <coughs> รองนายกเทศมนตรีเขต ฟู่ต้งนะครับนครเซี่ยงไฮ้ นะครับต่อนิตยสารการเงิน ไคซิน ฉบับเดือนพฤษภาคมระบุว่าเฉพาะในเขตฟู่ต้งนะครับมีกรณีเด็กนักเรียนชั้นประถมและมัธยมก่อเหตุฆ่าตัวตายแล้วทั้งหมด 14 รายในปีนี้ เป็นตัวเลขที่สูงกว่าสถิติเด็กนักเรียนฆ่าตัวตายทั้งปีตลอดช่วงเวลา 3 ปีที่ผ่านมานะครับด้านหนังสือพิมพ์เอลชามนะครับของจีนรายงานว่าตลอดระยะเวลา 3 เดือนที่ผ่านมามีเด็กกระโดดตึกฆ่าตัวตายแล้วทั้งหมด 18 รายทั่วประเทศ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขเรียกร้องให้ทุกฝ่ายนะครับช่วยกันไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์และ ฝ่ายแนะแนวให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตของเด็กนักเรียนในช่วงเปิดเรียนนะครับหลังการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับพบว่านับตั้งแต่เปิดเรียนอีกครั้งเมื่อช่วงเดือนมีนาคมเป็นต้นมานะครับเกิดปัญหาเด็กมีความเครียดเกิดขึ้นสูงนะครับจากการต้องการการปรับตัวการเรียนที่บ้านมาเรียนในโรงเรียนอีกครั้ง เด็กจำนวนมากเกิดความเครียดเพราะเรียนตามเพื่อนไม่ทัน นะครับรองนายกเทศมนตรีเมืองจู้ไห่เปิดเผยว่าเกิดกรณีเด็กฆ่าตัวตายมากขึ้นทำให้ผู้ใหญ่ใจสลายและหันมาให้ความสำคัญเร่งด่วนกับการส่งเสริมสุขภาพจิตในกลุ่มนักเรียนนะในขณะที่คณะกรรมการสุขภาพ มณฑลกวางตุ้งนะครับเปิดเผยถึงผลการสำรวจออนไลน์ว่านักเรียนระดับชั้นประถมและมัธยมศึกษาตอนต้น 1.2 ล้านรายนะครับกว่า 10.5% มีสุขภาพจิต โดยไม่เปิดเผยรายละเอียดนะฮะก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจฮะประเทศไทยต้องศึกษาเรื่องนี้ฮะ เพราะว่าการที่เด็กเปิดเรียนและกลับมาเรียนไม่ทันเนี่ยทำให้เด็กในจีนเนี่ยตายถึง 18 คนเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าเป็นประเด็นที่ทำให้ประเทศไทยต้องปรับตัวประเทศไทยอีกไม่นานก็จะมีการ ผ่อนปรนนะครับให้มีการเปิดเรียนตามปกติถ้าเรียนไม่ทันก็จะทำให้เกิดปัญหา องค์การอนามัยโลกนะครับเชื่อการเคลื่อนไหวต่อต้านเหยียดสีผิวเป็นสำคัญแม้โควิด -19 ยังระบาดหนัก นะครับ องค์การอนามัยโลกสนับสนุนการประท้วงต่อต้านการเหยียดสีผิวและความไม่เท่าเทียมนะครับท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่รุนแรงมากขึ้นนะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับยังคงไม่ น่าคลายกังวลหนำซ้ำเกิดการลุกฮือประท้วงการเหยียดสีผิวในหลายเมืองใหญ่ๆทั่วโลกนะครับจากกรณีการเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์ยังเป็นชนวนสำคัญทำให้อัตราการติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าตกใจผมเคยเรียนไว้แล้วนะฮะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อจะเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาปรากฏว่าอเมริกัน นะครับหนักเลยนะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อทะลุถึง2ล้านคนคาดจะถึง 200,000 ศพ ภายในเดือนกันยายนนี้นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่นะครับในสหรัฐอเมริกาเนี่ยพุ่งสูงขึ้น2ล้านคนขณะที่ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่า ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 จะถึง 200,000 คน 200,000 ศพนะครับภายในเดือนกันยายนหลังจากที่ภาครัฐผ่อนปรนมาตรการล็อกดาวน์นะครับผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตแห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับ CNN นะครับจาก รัฐต่างๆผ่อนปรนข้อจำกัดและไม่มี มาตรการสกัดกั้นการแพร่ระบาดของเชื้ออย่างจริงจังตัวเลขผู้เสียชีวิตในอเมริกันนะครับจะขยับเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเขาบอกว่าต่อให้เราไม่มีผู้ป่วยเพิ่ม ต่อให้เราคุมอย่างให้ทุกอย่างให้หยุดนิ่งแต่การคาดการณ์ว่าการเสียชีวิตจะเพิ่มสูงขึ้นถึง 200,000 ศพในราวๆเดือนกันยายน จะระบุแล้วก็ และแค่เดือนกันยายนเท่านั้นโรคระบาดยังจะไม่สิ้นสุดในเดือนกันยายนแน่ๆผมเป็นห่วงว่านะครับจริงๆในอีกหลายเดือนข้างหน้าสถานการณ์ของเราจะเป็นอย่างไรนะครับจาก็ชี้ว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ชั้นนำขนาดใหญ่แห่งเดียวในโลกที่ตัดสินใจการคลายล็อกเพื่อเดินหน้าเศรษฐกิจทั้งที่ยังไม่มีความสามารถจำกัดการระบาดให้อยู่ในการควบคุมได้ ซึ่งหมายถึงพบผู้ติดเชื้อไม่ต่ำกว่านะครับ 5% เป็นเวลาอย่างต่อเนื่อง 14 วันนะครับระบุว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ได้ถูกโชคชะตากำหนดให้ต้องมีคนตายมากมายสถานการณ์ป้องกัน ด้วยการเร่งตรวจหาผู้ติดเชื้อนะครับติดตามผู้ใกล้ชิดการใช้มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมส่งเสริมให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัย หลายรัฐในสหรัฐอเมริกามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาสร้างความกังวลต่อผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขซึ่งมองว่ารัฐผ่อนคลายข้อต่างๆนะฮะเร็วเกินไป โดยภาพรวมตอนนี้เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนะฮะผมเรียนย้ำนะฮะถ้าจับหลักทางการเมืองได้ในเชิงการสังเคราะห์แล้วเราจะเห็นทันทีเลยว่า ประมาณหลังหวังวันที่3พฤศจิกายนพุทธศักราช 2563 เนี่ยหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา มันจะเกิดความวุ่นวายอยู่พักหนึ่งนะครับแต่สถานการณ์โดยรวมมันจะดีขึ้นวุ่นวายเพราะต่างฝ่ายต่างไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งนะครับมันจะเกิดความวุ่นวายเกิดมาชุมนุมประท้วงว่าสหรัฐจะเป็นแบบนี้ สถานการณ์แบบนี้นะครับจะเกิดขึ้นแต่โควิด -19 จะจบหรือยังยังไม่จบนะครับผมเรียนย้ำอยู่เสมอว่าโควิด -19 ยังไม่จบจนกว่าจะมีวัคซีนและพอมีวัคซีนต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่ๆสภาวะเศรษฐกิจของโลกจะเป็นอย่างไรสหรัฐอเมริกามีการติดลบถึง 6% นะครับของ GDP ผมเรียนย้ำนะครับ ว่าโควิด -19 เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไปเรื่อยๆ นะครับและจะเริ่มดีขึ้นจริงจังนะตั้งแต่ เลือกตั้งประธานาธิบดีเสร็จนะฮะจากนั้นก็เริ่มดีขึ้นเมื่อมีประธานาธิบดีคนใหม่สถานการณ์ของโลกจะเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งในประเทศไทยล่ะ ในประเทศไทยสภาวะเศรษฐกิจจะดีขึ้นก็ในช่วงเดือนพฤศจิกายน นะครับและผมเรียนย้ำก่อนหน้านี้นะครับว่าภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียง ตอนนี้คงเห็นชัดฮะว่าในประเทศจีนกำลังเกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้นในประเทศไทยกำลังเผชิญกับนะครับการเสียชีวิตของพี่ตัวสรัญยูนะครับนักร้องนักแสดงแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย นะครับแล้วก็ในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทั่วโลกนะครับมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งผมได้อธิบายเชิงสถิติไปแล้วหลังวันที่ 25 นะครับเมษายนพุทธศักราช 2563 โควิด -19 จะพุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆแต่สถิติอยู่ที่ 9-10 ล้านคนตอนนี้ 7.4 ล้านทะลุมาแล้วนะครับและมีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและผมเคยเรียนย้ำว่าในสหรัฐอเมริกาหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เรื่องของจอร์จฟลอยด์จะบานปลายตอนนี้ก็บานปลาย go so big ไปเรื่องชาติพันธุ์ ไปเรื่องเหยียดสีผิวนะเน้นเรื่องของชาตินิยมกำลังบานปลายไปทั่ว นะครับและที่สำคัญก็คือผมเคยเรียนย้ำเช่นกันบอกว่าในสหรัฐอเมริกาจะมีผู้ติดเชื้อโควิดมากขึ้นตอนนี้ก็คงเห็นชัดฮะมีการประเมินว่าจะมีคนตายถึง 200,000 คนนะครับ สิ่งเหล่านี้ เรียกว่ายุทธศาสตร์การเมืองการปกครองยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองต้องเข้าใจอดีต จะมองเห็นปัจจุบันแน่นอนคุณจะอย่างรู้ถึงอนาคตและจะสามารถทำสถิติกับมันได้เลยนะครับว่าจะเกิดวันนั้นวันนี้ในช่วงเวลานั้นจะเกิดอย่างนั้นอย่างนี้และมันก็เป็นไปตามแบบนี้ทุกครั้งไปนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน